สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 15 วันอังคารเนาะจ้าเดือน 2 2566 กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับวันที่ 15นี่ก็น่าสิเป็นวันอังคารเนาะจ้าถ้าแอดจอยจำวันบ่ผิดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 14 วันจันทร์กันก่อนจ้า นิเคอิวันจันทร์รอบเช้าแอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่ 0 กับ 9 ผลจะ 3 ตัวบนออก 961 961 นี่โอ้โห ของแอดจอยมี 91เนาะจาก 91 นี่ถ้าเกิดว่า 91 เข้ามา 61เนาะจ้ะถ้าเกิดว่ากลับหัวนี่กลับหัวอีกนิดเดียวนี่ได้ 61 ตรงๆเลยเนาะจ้ะสำหรับบนเนาะจ้ะนิเคอิรอบเช้าเนาะจ้ะสำหรับ96นี่96นี่ก็มาตรงๆแต่ว่าอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะสำหรับรอบเช้า อันนี้ก็ตรงอยู่แต่ว่า ผิดตำแหน่งไปนิดเดียวเนาะจ้ะสำหรับบนเนาะจ้ะหลุดไปจ้า2ตัวล่างออก29 29เข้าไปที่92สำหรับนิเคอิรอบเช้าเนาะจ้ะ92 29 2ตัวล่างจ้าเด่น9รุด9มาจ้า สำหรับรอบบ่ายของเฮารุดไปเนาะจ้ะ2 7 7 4 5โอ้โหให้3 4มา4 5เลขพี่น้องเนาะ สำหรับ27 27นี่ก็มาตรงๆเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่ในหลักร้อยหลักสิบผิดตำแหน่งไปอีกนิดเดียวเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายเด่น2วิ่งรูด2อยู่ใน หลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่าย สำหรับผลสรุป นิเคอิของวันที่ 14มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางนิเคอิกับ เอสจอยเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิ วันที่ 14นี่เขารอบเช้าเนาะจ้ะ9229เนาะจ้ะก็ถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปอยู่เนาะ สำหรับนี่วีเนาะจ้ะเอสจอยก็ลืมอธิบายเนาะ ลืมสรุปผลให้สำหรับนี่วีก็ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะนี่วีของเฮานี่เข้าไปที่0220เนาะจ้ะถ้าเอสจอยจำบ่ผิดเนาะก็0220เนาะจ้ะก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางของนี่วีเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ 15กันเลยจ้า ดูไว้เป็นแนวทางสถิติมีเข่ามีรุดทุกวันเนาะจะผิดพลาดเมื่อแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตาม ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะมุ่งหน้าเข้าสู่ 10,000 เนาะค่ะฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยเนาะจ๊ะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆแล้วก็ ยาวๆเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเสาร์วันที่15มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่6 5รอบเสาร์6 5วิ่งรูดจ้าเด่น6รูด6มี6 9 6 2 6 4 6 6 7 6 1เมื่อวานนี่61ออกแล้วเนาะสำหรับวันที่14มื้อนี้ก็จับให้61อีกตามเคยเนาะจ้าสำหรับเด่น5รุ่น5มี59 51 52 57 56จ้า สำหรับเด่นรูดรอบบ่ายอยู่ที่4กับ3เด่น4วิ่งรูด4มี42 47 49 41 46เมื่อวานนี่ออก4หาไปแล้วเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายมีเด่น5รูด5เด่น4รูด4อยู่รอบบ่ายจอยบริจับให้เนาะ4 5 5 4พอเมื่อวานนี่ออกไปแล้วเนาะ สำหรับเด่น3รูด3จะมี32 37 39 35 36สำหรับ35 36ของรอบบ่ายเนาะจะถ้ามักถ้าชอบก็นำมาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้า ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะถ้ามักถ้าชอบจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายแอดจอยเน้นอยู่ที่35 37 42 46 51รอบเช้า57 64 62จ้า นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันอังคารวันที่15มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้านี่ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า